ผมจะมารีวิวอำเภอเดชให้พี่น้องคนทางอำเภอเดชหรือ พี่น้องทางอื่นได้เบิ่งได้ชมอีกสักรอบครับ หลังจากผมเคยลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งครับ กับบดลนะครับ เมื่อนี้ผมมาถ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายนพศหกสิบแปดนะครับสองห้าหกแปด เดินทางเข้าซุ้มประตูของอำเภอเดชครับระหว่างถนนวารินเดชอุดม เดชอุดมบ้านเฮาก็ถือว่าเจริญรุ่งเรือง ไปอีกขั้นหลายเติบครับ ถือขั้นว่าใส่คำว่าหลายเติบครับ เดชอุดมเมืองน่าอยู่ครับ ขวามือก็จะเป็นปั๊มปตท.ครับ ผมก็เคยมารีวิวแล้วครับ ใน อี พี ก่อนๆที่เคยลงคลิปไป แล้วก็จะเป็น อีก อี พี หนึ่งครับที่มารีวิวอำเภอเดชให้พี่น้องคนอำเภอเดชแล้วก็คนพื้นที่ใกล้เคียง ได้เห็นบรรยากาศภาพบรรยากาศของอำเภอเดชเฮาครับ เดชอุดมอีกสามกิโลเมตร โรงเรียนสอนขับรถครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนสอนขับรถครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดชอุดม ตรงนี้จะเป็นคลินิกไตเทียมครับ ขวามือ โอ้ เส้นสองสี่นี่ถือว่ารถแล่นแห้งแล่นเร็วครับทางนี้ แล่นแห้งก็แล่นเร็วพอ ฝนตกวงช่วงบ่ายๆตกแรงมากก็เย็นครับอากาศเย็นๆหนาวๆ มีกุ้งสดขาย บ้านชัยอุดม เข้าเขตมีเกาะกลางถนนนะครับเป็นถนนแปดเลนเลย เทศบาลเมืองเดชครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นที่สถานที่ของราชการครับว่าเป็นเทศบาลเมืองเดชเป็น สาธารณสุขครับนี่ก็สาธารณสุขข้างหน้า ก็จะเป็นศาลจังหวัดของเดชอุดม สาธารณสุขครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นศาลจังหวัดของเดชอุดมครับ เพราะว่าซ้ายมือจะเป็นสถานที่ราชการครับขวามือครับเป็น สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดม นี่ก็เป็นสำนักงานอัยการครับ จังหวัดสำนักงานอัยการจังหวัดเดชอุดมครับ โรงเรียนดำรงศิลป์ อุทิศ โซนนี้จะเป็นสถานที่ราชการครับ ซ้ายมือ นี่เป็นสำนักงานบังคับคดีอัยการครับสำนักงานบังคับคดี เดชอุดมบุตริกตรงไป ตรงนี้ก็เส้นสองทีครับลงไปกรุงเทพไปโคราชครับ ทางหลวงสองหนึ่งเก้าหนึ่ง โรงเรียนเดชอุดมครับ เป็นโรงเรียน ชื่อดังของอำเภอเดชครับ บางทีพี่น้องว่าถนนบ่แปดเลนนะครับแต่ว่าเลนซ้ายคือเป็นเลนจอดรถเลยครับ เหลือสามเลนครับเลน ที่ผมว่าบ่เจริญจังไดถนนแปดเลนครับในเดชอุดม ถือว่ากว้างขวางสุดๆแล้วครับ ทั้งปี สี่ครับทั้งปีสี่ทั้งผลสามเนาะทั้งผลสามครับ แต่เจ็ดครับเจ็ดเลนบ่เป็นแปดครับ ลังมองแปดเลนลังมองเจ็ดเลนครับ ฟังทางกว้างมันก็ใส่สี่เลนฟังแคบมันก็ใส่สามเลน ซ้ายมือ บ่แม่นครับขวามือเนาะขวามือครับตลาดนัดคลองถม <laughs> เว้าไปเว้ามาก็หลงสนเจ้าของล่ะพี่น้องเอ้ยขวามือครับเป็นตลาดนัดคลองถมแต่ก่อนมีวันพฤหัสกับวันหยังวันอังคารบ่ คุมื้อนี้มีเบิดซุมื้อเลยครับคุมื้อนี้ ตลาดนัด เข้ามาอีกซอยหนึ่งครับของ อำเภอเดชครับ น่าจะเป็นแถวๆเขามาตลาดในครับ บ่ฮู้ว่าซอยหยัง <laughs> เป็นคนอำเภอเดชอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าซอยซอยหยังเนาะเข้ามา ก็เข้ามาถ่ายเลาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศยามแลงๆ เข้ามาเส้นตลาดในครับ บ้านใหม่พออำเภอเดชก็ยังเหลืออยู่ครับยังมีอยู่เลย นี่ครับ บ้านเก่าแก่ยังยังอยู่ครับ เพราะว่ามีแต่บ้านสมัยใหม่ครับบ้านก็หลังเก่าๆก็ยังเหลืออยู่ ส่วนมากจะเป็นห้องเช่าห้องแถวครับเนาะหลายแฮะ เข้าเส้นตลาดครับ ก็มาตลาดใหม่คือเก่าครับ เส้นไปทางตลาดใน นี่ครับขวามือตลาดในคือตลาดในนะ ตลาด ขายกับข้าวขายสินค้าพืชผัก ตลาดนี้บ่ต้องมีมื้อนั้นครับมีซุมื้อครับตลาดนี่ บ่ว่าเช้าบ่ว่าแลงครับ โอ้พี่น้องเอ้ยว่าติล่ะ บ้านแต่พอมาอำเภอเดชพี่น้องมึงติล่ะ ซ้ายมือนี่ นี่แหละครับตลาดในตลาดสดในครับ บ้านทรงเก่าๆก็ยังหลงเหลือให้ได้เห็นอยู่ครับ บ้านใหม่ก็ขึ้นมาหลาย โอ้แถวนี้รื้อออกเบิดแล้วครับบ้านเก่าๆ เหลืออยู่บ่กี่หลังครับพู้นข้างในบ้านใหม่แต่ของอำเภอเดช ตอนนี้มันจะเฮ็ดมาสร้างใหม่เบิดแล้วครับแถวนี้แต่กี้ก็เป็นบ้านทรง โบราณโบราณแบบ สมัยเก่าๆ วัดแสงเกษมครับ ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็มีจุดให้อาหารปลากันครับ สระ หนองแสง วัดเมืองเดชครับตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เขามาเลาะวัดเมืองเดชครับ โอ้ต้นเทียนเก่าครับต้นนั้น เป็นพญาครุฑ ต้นเทียนเก่า โอ้โบสถ์เป็นแบบงามครับ โบสถ์เป็นแบบงามเลย ของวัดเมืองเดช พระอุโบสถห้าธันวามหาราช แบบงามเลยพี่น้องเอ้ยกำลังบูรณะใหม่ครับ ต้นเทียน ต้นเทียนที่ รองชนะเลิศ ปีวังหันนี่ครับปีนี้แหละครับ เพิ่นมาเก็บไว้เนี่ย ก็เริ่มโลนแล้วตัวนี้ เอามาเก็บไว้นี่ครับอยู่วัดเมืองเดช ต้นเทียนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศครับ
นำไป จัดเป็นประเพณีประจำปีนะครับ บ่าวเล่ที่สองนี่เนาะ
ที่สองครับ
อัน ที่หนึ่งวัดเนี่ยก็อยู่วาลินวัดเนี่ย
วัดผาสุกบ่
เออวัดผาสุการามวัดผาสุการาม
วัดผาสุก
อันนี้ที่สอง เดทนี่บ่เคยรู้ที่สามเลยถ้าบ่ที่หนึ่งกับที่สอง
บ่เคย อ่า ปี ก่อนนั้นได้อันดับสอง ปีถัดไปนั้นได้อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
อ่าได้ที่สองนี่มานี่สองสองปีซ้อน
คือว่าเราเคยถามเพิ่นว่า ถ้าสิได้ที่หนึ่งที่หนึ่งถึงตลอดคือไปถามเพิ่นวัดหนองบัววัดอื่นบ่ได้ ปีหน้าก็บ่มีกำลังใจสิมาบ่ฮู้ว่าจริงบ่นั่นนะ
อ่า แม่น
ก็เลยสลับให้วัดอื่นบ้างนะ
เออ
แต่จุดเด่นคือวัดเมืองเดชนี่เนาะ
แม่น
ทุกปีสิอลังการเลยของวัดเมืองเดช
ตัวนี้แหละของปีที่เมื่อกี้นี่
ของปีนี้นะครับพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปีนี้ของปีนี้
สุดยอดเลยความงาม เอาน่าสิจับได้เนาะ
จับได้
จับได้อยู่เพราะว่าเป็นประกวดเลยปีหน้าเพิ่นก็สิเอา
ประกวดแล้ว
เอาแก่นนี่ไปใส่คือเก่า
แถวยังเลย
ถ้าเบิ่งปีหน้าเพิ่นสิ แกะออกมาในสลักษณะ
ยังเป็นเหนียวเหนียวอยู่เลยนะ
ยังแกงดินน้ำมัน
อืม วนกลับมาครับ จะเข้าถนนประชาครับถนนประชา ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี หอนาฬิกาอำเภอเดชอุดมครับ ไปขวามือก็จะเป็นสหกรณ์การเกษตรเดชอุดมครับ เส้นนี้ก็คือถนนประชาครับ เส้นกลางเมืองครับถือว่าเส้นเป็นเส้นกลางเมืองเมืองเดชอุดมเลยก็ว่าได้ครับเส้นนี้ ผมอยากให้พี่น้องเบิ่งร้านค้าร้านขายครับตั้งแต่สมัยพร้อมอำเภอเดชอุดมครับบางทีละ นี่แหละครับ ว่ามันแต่พร้อมอำเภอเดชเลยก็ว่าได้ครับ ม่อนตึกใหม่ก็ขึ้นมาเพียบคือกัน แต่ว่าตึกเก่าๆก็ยังหลงเหลือให้เห็นครับ ศาลเจ้าเมืองเดชอุดม นี่ครับโดยเฉพาะตึกตรงหน้าที่ว่าการอำเภอครับ จะเป็น บ้านใหม่เก่าๆครับแต่ว่าก็ถูกรื้อไปเป็นบางส่วนแล้วครับเพราะว่าก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับ นี่ครับที่เพิ่นแอบสังกะสีไว้นี่ครับ แต่ว่าเพิ่นยังบูรณะไว้นิดนึงครับให้มันเป็นทรงเก่าๆ นี่ยังเก่าแท้ครับขวามือนี่ครับนี่แต่ผมอำเภอเดชแต่ผมเป็นเด็กน้อยผมจำความได้ผมเห็นอยู่ซ้ำนี่ครับนี่ นี่ครับตรงที่รื้อออกแล้วนี่ เพิ่นรื้อออกแล้ว มาทางนี้จะบ่ค่อยมีครับบ้านเก่าๆทรงเก่าๆที่ อยู่ภูอำเภอเดชมาดน ก็จะมีเหลืออยู่บ่กี่หลังครับ นี่แหละครับข้างโรงหนังเดชอุดมเหมือนนี่ เก่าๆอ่ะ พร้อมเดชครับ ในโรงหนังเดชอุดม นี่แหละ บ้านที่ หลงเหลือครับที่ว่า สร้าง พร้อมๆไล่เรือครับ ที่อำเภอเดชที่ยังบ่เจริญครับที่ยังเป็นอำเภอน้อยๆ ยังอยู่หลายหลังครับสังเกตแต่ประตูก็ได้ครับเป็นประตูไม้ประตูเหล็ก แบบ พับเข่าครับ ก็เหมือนจะเป็นประตูม้วนประตูนี้ไปแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสามแยกไปรษณีย์ครับสามแยกไปรษณีย์ ทางตะวันตกนั่นก็จะเป็นไปรษณีย์ครับ ก็เมื่อไฟแดงเดียดหลายครับไฟแดงหลายแห่ง ไฟเขียวพอดีพี่น้อง ถ้าอย่างก็จะเข้าบรรตลาดได้ครับทั้งคลินิกแพทย์ปัญญาเข้าไปทั้งบรรตลาดได้ครับ เชื่อมโยงกันเบิดครับเส้นทางบ่ค่อยมีทางตันครับส่วนมาก ข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้าศูนย์การค้าครับตรงสะพานลอยข้างหน้าเลยครับ เขามาในศูนย์การค้าแล้วครับเส้นนี้ โซนนี้ก็จะ ถึงเมื่อตลาดนัดวันพุธก็จะเต็มหมดแล้วครับของแถวนี้มาขายของข้างทางขาย ผลไม้หลากใหม่ของอยากของกินกับทางตลาดนัดวันพุธแถวศูนย์การค้านี่ครับแถวบขส บขสเดชอุดมครับ นี่คือสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเดชอุดม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ยังคือเก่าครับหลายปีผ่านไปก็ยังคือเก่ายังสภาพคือเก่าครับบ่เปลี่ยนแปลงหยังมากมายเลย ยังคือเก่าครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเดชอุดม นี่เขามาในตลาดครับตลาดขายเสื้อผ้าตลาด โซนตลาดนัดวันพุธเมื่อไม่วันพุธก็จะ มาขายของตรงนี้นะครับข้างหน้า <laughs> เมืองเดชเมืองน่าอยู่ครับ
ปกติมันอยู่ที่ตลาดอยู่ไหน
ฮะ ตลาดนี่แหละตลาดสดข้างในนี่แหละ
แม่ก็ว่าเดี๋ยวพูดมาไว้ตลาดเนาะ
ฮะ
พูดที่ตลาดเนาะ
บอบอนี่มันพุธตัวตลาดนัด
พูดบ่
เออมันพุธ